ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 362 ฟื้นฟูจิตสำนึก นี่คือศาลบรรพบุรุษ แม้ว่าความสามารถเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในศาลบรรพบุรุษ แต่พวกเขาเป็นตัวตนที่มนุษย์ต้องเผชิญในอนาคต แต่ละคนเป็นยอดฝีมือระดับ 12 และล้วนควบคุมโลกของตนเอง จางห่าวซวนสูดหายใจเข้าลึกๆและกล่าวว่าตกใจใช่ไหม ใช่ตกตะลึงจริง เพราะนี่คือทวีปนางฟ้าที่เรากำลังเผชิญอยู่นี่คือทวีปนางฟ้าที่แท้จริง ทวีปนี้เป็นของพวกเขาและพวกเขาเป็นผู้ควบคุมมันและนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องเผชิญในอนาคต ดังนั้นเมื่อครู่ข้าบอกถังซานว่าอีกไม่กี่วันข้างหน้างานหลักของพวกเจ้าก็คือต้องเดินผ่านตำหนักของพวกเขา เฉพาะการรู้สึกถึงลมหายใจและแรงกดดันของพวกเขาอย่างแท้จริงเท่านั้นพวกคุณถึงจะเข้าใจความแตกต่าง ในขณะเดียวกันข้าหวังว่าในกระบวนการของการสังเกตและความรู้สึกของพวกคุณจะสามารถเข้าใจความสามารถบางอย่างที่สอดคล้องกับคุณสมบัติของคุณ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามนุษย์อย่างเราต้องการความแข็งแกร่งและต้องการที่จะไล่ตามพวกเขาอย่างน้อยตอนนี้เราต้องหาทางของพวกเขาเพื่อให้ตามทัน จางห่าวซวนพูดอย่างจริงจังทั้ง5คนของทีมเชรคพยักหน้านี่คือโลกที่พวกเขาต้องเผชิญ จางห่าวซวนหันไปพูดกับถังซานว่าพรุ่งนี้ข้าจะออกไปจากที่นี่ ดังนั้นห้องนี้จึงเช่าแค่วันเดียววันนี้คุณอยู่ในห้องฉันเพื่อฝึกฝน พรุ่งนี้ฉันจะกลับไปที่สำนักงานใหญ่เพื่อรายงานการทำงานและคุณเริ่มเยี่ยมชมพระราชวังของบรรพบุรุษ ม่านตาของวูปิงจี้หดแคบลงแล้วเงินค่าห้องพักของเราจะไม่สูญเปล่าหรอกเหรอ ยังทันเช็คเอาไหม จางห่าวซวนพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่าเมื่อคุณมาถึงครั้งแรกคุณควรจ่ายค่าเล่าเรียน เจ้าคิดว่าราชมารพยัคฆ์ขาวเป็นคนเปิดหอแห่งความเมตตาหรือไง ฉันจะคืนเงินให้แก่คุณภายหลังโอเครีบหน่อย วูปิงจี้อยากจะกล่าวบางอย่างแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้พูดออกมาแต่ใบหน้าของเขากลับเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ภายใต้การนำของจางห่าวซวนทั้ง6คนได้เข้าไปในห้องฝึกฝนด้วยกันต้องบอกว่าห้องฝึกยุทธระดับราชามารนี้ไม่เหมือนกัน มันกว้างขวางมากและในเวลาเดียวกันการรองรับพวกเขาทั้ง6คนก็ไม่มีปัญหา ทั้ง6คนนั่งลงและเริ่มนั่งสมาธิเพื่อดูดซับพลังสวรรค์และโลกจากห้องฝึกฝนเพื่อบำรุงตัวเอง จางห่าวซวนไม่ได้แย่งชิงพลังฟ้าดินเหล่านี้กับเหล่าลูกศิษย์เขาให้ความสำคัญกับพลังจิตวิญญาณที่สามารถบำรุงจิตสำนึกได้ พลังจิตของเขาได้ทะลวงเข้าสู่ระดับจิตสำนึกในแง่หนึ่งมันเป็นการระเหิบของการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ แต่หลังจากการระเหิบนี้ความเร็วในการบ่มเพาะของเขาจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในทางตรงกันข้ามการฝึกจิตสัมผัสวิญญาณนั้นยากกว่าพลังจิตเดิมและต้องการความเข้าใจมากขึ้น อาศัยความเข้าใจในการเพิ่มระดับได้ไกลเกินกว่าสิ่งอื่นนอกจากนี้ยังมีการระเหิบที่ปรากฏขึ้นเมื่อเลื่อนระดับขึ้นก็สามารถเพิ่มจิตสำนึกได้เช่นกัน สำหรับจางห่าวซวนแล้วการที่สายเลือดของเขาจะสามารถทะลวงผ่านไปยังระดับพระเจ้าได้นั้นเป็นเรื่องที่ยากมาก การที่จะก้าวต่อไปนั้นมันยากเกินไปดังนั้นจิตสำนึกของเขาจึงยากที่จะยกระดับขึ้น ดังนั้นห้องฝึกฝนที่สามารถเพิ่มพลังจิตได้ที่นี่จึงเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับเขา พูดให้ถูกก็คือไม่ใช่การยกระดับแต่เป็นการรักษาพยาบาลการบำรุงพลังไม่ได้ทำให้จิตสำนึกก้าวหน้าแต่สามารถทำให้จิตสำนึกมั่นคงยิ่งขึ้น โรงแรมที่ราชาพยัคฆ์ขาวสร้างขึ้นแม้ว่าราคาจะแพงแต่สำหรับเหล่าราชาอสูรแล้วก็ไม่ได้มากมายอะไรนัก และห้องฝึกฝนที่สามารถฟื้นฟูจิตสำนึกได้ก็ไม่มีเจตนาที่จะดึงดูดยอดฝีมือระดับราชามาร ถังซานเองก็จมดิ่งอยู่ในการฝึกบำเพ็ญเพียรอย่างเงียบๆรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของตนเอง ความชุ่มชื้นของปราณวิญญาณฟ้าดินสำหรับเขานั้นเป็นเรื่องปกติเท่านั้นเขายังไม่รีบร้อนที่จะยกระดับวรยุทธ์และระดับเคล็ดสวรรค์เร้นลับของเขาทั้งนี้เขายังต้องปราบปรามมันอีกด้วย ในอนาคตเมื่อเขาไปถึงนักรบระดับ9เขาต้องการที่จะก้าวไปสู่ระดับพระเจ้าเขาต้องบรรลุถึงจุดสูงสุดของนักรบระดับ9และรวบรวมสายเลือด9ชนิดที่แข็งแกร่งตอนนั้นเขาถึงจะสามารถทะลวงผ่านได้ ดังนั้นด้วยระดับการบ่มเพาะในปัจจุบันของเขาสิ่งที่สำคัญกว่าคือการฝึกฝนสหายของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปลี่ยนแปลงของจิ้งจอกสวรรค์มันยากที่สุดในการฝึกฝน แต่จิตสำนึกของเขากลับไม่เหมือนกันการบำรุงจิตสำนึกหมายความว่าเขาสามารถทำให้จิตสำนึกแข็งแกร่งขึ้นได้การยกระดับจิตสำนึกของเขาไม่มีคอขวดเพราะเดิมทีมันเคยเป็นจิตสำนึกระดับราชาเทพมาก่อน แม้ว่าพลังจิตของเขาจะยังไม่ถึงระดับจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์แต่เขาก็ไม่สามารถฝึกฝนได้จริงๆแต่ด้วยการฝึกฝนพลังจิตทีละเล็กทีละน้อยประสิทธิภาพก็ไร้ปัญหาค่อยๆเพิ่มขึ้นแต่ก็มีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ทุกครั้งที่เขาสะสมจิตสำนึกของเขาเขาจะสามารถควบคุมพลังจากชาติที่แล้วได้มากกว่า1ส่วน ไม่นานเขาก็สัมผัสได้ว่าพลังที่อยู่ภายในห้องฝึกแห่งนี้สามารถฟื้นฟูจิตสำนึกได้โดยตรงมันคืออะไร นั่นเป็นเจตจำนงชนิดหนึ่งที่ใช้เพื่อใช้กับจิตสำนึกที่แข็งแกร่งของผู้ดำรงอยู่เจตจำนงนี้มีผลบางอย่างต่อจิตสำนึกของผู้ที่อ่อนแอ และยังมีพลังกดดันอยู่บ้างการรู้แจ้งและแรงกดดันจะทำให้จิตสำนึกของเขาก้าวหน้าได้ จิตสำนึกของถังซานผ่านการบำรุงมาหลายปีหลังจากใช้ไปครั้งหนึ่งตอนนี้น่าจะมากกว่าเดิมที่ใช้ครั้งนั้นถึง2 เท่า กล่าวได้ว่าเมื่อครั้งแรกเริ่มใช้เคยใช้ท่าช่อฉนเพื่อข่มขู่ยอดฝีมือทั้งสองขณะเดียวกันก็สังหารจิตสำนึกของราชามารผู้หนึ่ง ตอนนี้สามารถใช้ได้2 ครั้งยังไม่ถึงขั้นล้มเหลวหรือใช้อีกครั้งที่แข็งแกร่งกว่า ความเร็วในการฟื้นตัวค่อนข้างช้า แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นและวันนี้การมาฝึกฝนที่นี่ทำให้เขารู้สึกตาเป็นประกายอย่างช่วยไม่ได้ ผลของการฝึกฝนของห้องราชาอสูรสวิตนี้มีผลกระตุ้นจิตสำนึกของเขาอย่างเห็นได้ชัด แล้วห้องชุดจักรพรรดิอสูรล่ะ หน้าที่ห้องชุดจักรพรรดิอสูรคืออะไร ผลการรับรู้จะเพิ่มขึ้นหรือไม่ สิ่งนี้ทำให้ถังซานมีพื้นที่จินตนาการบางอย่างสำหรับห้องชุดจักรพรรดิอสูร ครึ่งวันบวกกับการฝึกบำเพ็ญเพียรตลอดทั้งคืนเมื่อถังซานฟื้นจากการฝึกบำเพ็ญตบะกลับมามีสติอีกครั้ง เขาสัมผัสได้อย่างชัดเจนว่าจิตสำนึกของตนพัฒนาขึ้นเล็กน้อยอย่าดูถูกเส้นร่องรอยนี้เลยมันให้ความรู้สึกที่เด่นชัดเช่นนี้ การยกระดับจิตสำนึกนี้เทียบได้กับการฝึกฝนตามปกติของเขาประมาณครึ่งเดือนมันเร็วกว่า10 เท่า หลังจากมาถึงราชสำนักนี้เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงประโยชน์ที่ศาลบรรพบุรุษมอบให้เขา อดดีใจไม่ได้แม้ว่าความเร็วในการยกระดับของมันจะช้าแต่มันก็เร็วกว่าเมื่อก่อนมาก และยังมีห้องชุดจักรพรรดิอสูรระดับสูงด้วยไม่ใช่หรือ จางห่าวซวนได้เสร็จสิ้นการบ่มเพาะของเขาแล้วเขาดูมีชีวิตชีวาและเต็มไปด้วยพลังงานเห็นได้ชัดว่าการฝึกฝนเมื่อคืนนี้มีผลดีต่อเขา ตื่นเถิดพวกเขายังคงนั่งสมาธิอยู่ตามเวลาห้องสามารถไปถึงเที่ยงได้ดังนั้นพวกเจ้าจึงควรอยู่ที่นี่เพื่อฝึกฝนเราจะกลับไปตอนเที่ยง ฉันจะไปรายงานตัวที่สำนักงานใหญ่จางห่าวซวนเรียกถังซานไปที่ห้องรับแขกและพูดกับเขา ถังซานกล่าวอาจารย์ก่อนไปข้าขอรบกวนท่านสักเรื่องได้หรือไม่พูดมาสิจางห่าวซวนกล่าว ถังซานกล่าวรบกวนท่านถามที่แผนกต้อนรับหน่อยเช่นโรงแรมของพวกเขาที่สามารถเพิ่มพลังจิตได้ในศาลบรรพบุรุษมีกี่แห่งที่ไหนดีที่สุด จางห่าวซวนกล่าวว่าได้ข้าจะไปถามให้ทีหลังแต่ห้องฝึกฝนนี้ไม่เลวเลยจริงๆ ข้าอยากอยู่ที่นี่สักพักหลังจากที่พวกคุณกลับไปอย่างปลอดภัย หากสามารถฝึกฝนได้ที่นี่ต่อไปจะเป็นประโยชน์ต่อการเพิ่มพูนพลังจิตของข้าอย่างมั่นคง หากจิตสำนึกสามารถขยายได้มากกว่านี้ข้าเชื่อว่าจะส่งผลดีต่อสายเลือดของข้า ถังซานยิ้มน้อยๆกล่าวว่าด้านสายเลือดท่านไม่ต้องรีบร้อน ข้าได้คิดหาวิธียกระดับขึ้นอีกขั้นหนึ่งแล้วมันน่าจะดีกว่านี้แน่นอน งั้นหรือ จางห่าวซวนกล่าวด้วยความประหลาดใจว่าเพิ่มความแข็งแกร่งของสายเลือดของฉันเหรอ ถังซานพยักหน้ากล่าวว่าแต่ไม่ใช่ตอนนี้ยังต้องรออีกสักพักถึงจะได้โอเคข้าเพิ่งทะลวงผ่านได้ไม่นานยังไม่รีบร้อน วิธีที่ถังซานคิดเพื่อเพิ่มสายเลือดของจางห่าวซวนย่อมเกี่ยวข้องกับตระกูลของสิงโตและสัตว์อสูรเสือ หากตระกูลสิงโตและสัตว์อสูรมีผู้แข็งแกร่งที่สามารถทะลวงผ่านไปยังระดับพระเจ้าด้วยสายเลือดที่หลอมรวมกันได้ ก็ถือได้ว่าเป็นสายเลือดของแหล่งกำเนิดเดียวกันสายเลือดของสัตว์อสูรเสือสิงโตผสานเป็นระดับหนึ่ง ใช้เพื่อช่วยจางห่าวซวนเพิ่มความแข็งแกร่งของสายเลือด ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและทุกกำลังใจ